ครับ สวัสดีครับพี่น้อง พาพี่น้องมาชมบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะครับพี่น้องครับ เนื่องจากว่าฝนแล้งครับปีนี้ครับพี่น้อง บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ ฝนถิ่มช่วงครับพี่น้องครับ บรรยากาศดีๆ ครับ พาพี่พาน้องมาชมบ้าน ฝนถิ่มช่วงครับพี่น้อง ช่วงนี้ครับพี่น้อง บรรยากาศดีๆ ครับพี่น้อง น้ำคลองก็เริ่มแห้งครับพี่น้อง น้ำชลประทานแห้งครับ หญ้าขึ้นรกเบิดครับพี่น้อง เนื่องจากน้ำชลประทานบ่มีครับพี่น้อง ก็เลยแห้ง เลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับพี่น้อง มาเลี้ยงควายกันพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ มาชมบรรยากาศนำท่งไฮ่ท่งนาครับพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่ว่าบ่ตกครับพี่น้อง เนื่องจากว่าลมพัดฝนครับพี่น้อง ลมแฮงแฮงครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับพี่น้อง เลี้ยงควายครับพี่น้องครับ ควายมากินหญ้าครับพี่น้อง